สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆมีปัญหาเกี่ยวกับน้ำยาล้างจานนะคะ หรือสารเคมีใช้ในการล้างจานกัดมือเราบ้างไหมคะทำให้มือของเราหยาบกร้านแล้วก็คันนะคะ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้น้ำยาล้างห้องน้ำราดล้างในห้องน้ำแล้วเป็นอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจหรือผิวหนังบ้างไหมคะ ถ้ามีนะคะ สุมาลีแนะนำเลยนะคะ เทคนิคสาระดีๆ น่ารู้นะคะ นั่นก็คือการนำยาสีฟันดีเดนนะคะ ที่เขาโด่งดังขายดิบขายดีในโลกออนไลน์นะคะ มาใช้ทำความสะอาดสุขภัณฑ์ล้างถ้วยล้างชามนะคะทำความสะอาดถังซักผ้านะคะ โอ้โห มันตอบโจทย์เลยนะคะเพื่อนๆ ดูเลยนะคะ สุมาลีตอนนี้เอามาล้างถ้วยล้างชามกันเลยนะคะ
ใครที่แพ้น้ำยาล้างถ้วยล้างจาน โอ้โห ดีเดนตอบโจทย์เลยนะคะ ไม่ต้องง้อน้ำยาล้างจานกันแล้วนะเพื่อน ใช้ดีเดนหลอดเดียวนี่แหละค่ะ เอาอยู่เลยนะคะคราบมันคราบสกปรกหลุดกระเด็นหมดเลยนะคะ ฟองก็เยอะหอมก็หอมนะคะ ที่สำคัญก็คือ เป็นมิตรกับตับไตไส้พุง ใครที่แพ้สารเคมี ใครที่แพ้น้ำยาล้างถ้วยล้างจาน โอ้โห ดีเดนตอบโจทย์เลยนะคะ ดีต่อปากและยังดีต่อมือ และยังดีต่อตับไตไส้พุงด้วยนะคะ ของมันๆนั้นแม่บอกว่าให้ล้างที่หลังนะคะ เดี๋ยวรอคลิป3นะคะ ล้างของมันๆให้ดู วันนี้ล้างถ้วยล้างชามล้างแก้ว โอ้โห ดีเดนดีกว่าที่ คิดนะคะ
สะอาดหอมทุกใบเลยนะคะ มั่นใจเลยนะคะ ดีเดน ดีต่อปาก ดีต่อลมหายใจ ดีต่อมือเราด้วยนะคะ มือเราที่ชอบแพ้สารเคมีก็ดีต่อมือแล้วยังดีต่อเงินในกระเป๋าด้วยค่ะ